สวัสดีฮะ วันนี้จะมารีวิวการทำสีทนความร้อนสูง สีเซรามิคโค้ทโดยร้าน พาวเดอร์โค้ท ขอนแก่น มาดูกันครับว่าสีทำมาจะเป็นยังไง ทดสอบแล้วจะเอาอยู่หรือไม่ ไปชมกันเลย
อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการทำทำอะไรครับผม
วันนี้ ทำสีท่อใหม่ครับ
สีท่อพารามอเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับทำสีท่อพารามอเตอร์ครับ เป็นสีเซราโค้ทครับ
เออ อ๋อเซราโค้ด
ครับผม
มันเหมือนกับสีพาวเดอร์โค้ทไหมครับ
กรรมวิธีพ่นคล้ายกันครับ แต่เซราโค้ทจะทนความร้อนสูงกว่าพาวเดอร์โค้ทครับ
ก่อนอื่นนี่ก่อนที่จะไปทำมันมีปัญหาอะไรนะครับ
อ่ามันเป็นสนิมครับ แล้วก็พอบินเป็นระยะเวลานานเนี่ย สีจะเกิดการ ลอกล่อนครับ เป็นสนิมครับ
อืม อ๋อ
ก็เลยต้องทำใหม่
โอเคฮะลองเปิดขึ้นมาดูเลยครับว่าผลงานการทำสีจะเป็นยังไง
นี่ครับ
จะเหมือนท่อเดิมๆเปล่า
แพ็คมาอย่างดีนะครับ จากร้านครับมืออาชีพมากครับ
อ๋อ มืออาชีพมืออาชีพ
ลังลงก่อนครับ นี่ครับ ตัวโครงที่จะมีปัญหาเยอะนะครับ เพราะตัวนี้คือ ถ้าเก่านี่ก็คือเก่าที่ตัวนี้ก่อนเลยครับ เพราะว่า
อืม
รับความร้อนจากเครื่องเต็มๆครับตัวนี้ครับ
อืมฮึ
จะเริ่มร้อนไล่มาครับ
ไหนดูหน่อยครับว่าโอ้นี่สภาพที่ทำสีเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับทำสีเสร็จแล้วครับ
โอ้ดูสวยงามมากเลยครับดูเนียนมากเลย ไม่ธรรมดาครับ โอเค มีกี่ชิ้นครับนี่ท่อของเครื่องรุ่นไหนครับเนี่ย
เครื่องรุ่นทอสองร้อย เอช เอฟ สองพันสิบเก้าครับ
โอ้ไอ้ข้างหลังนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
นี่นะฮะเครื่องนะครับแทงสีทองครับ ท่อมันมีกี่ท่อน
ท่อมีสามท่อนครับ
สามท่อน
ครับผม
อืมนี่สปริงท่อเนาะ
ครับ ก็เหลือปลายท่ออีกหนึ่งชิ้นครับ ถ้าซื้อใหม่ก็สองชิ้นนี้ก็หนึ่งหมื่นสี่พันบาท หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับแล้วก็ปลายท่ออีกห้าพันแปดร้อยบาท
อ่า
เป็น
อืม
สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพอดีครับ
โอ้โห
ฉะนั้นเราทำสีใหม่ดีกว่าครับ
และนี่ก็คือ ปลายท่อใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโพลินิ่ง
เบิกใหม่ห้าพันแปดร้อยบาทครับ
อ๋อเฉพาะปลายใช่ไหมครับเฉพาะปลาย
ไปอย่างเดียวครับ
อืม
อ่า
อ่า
สวยงามครับ ปึ๊บ
นี่ ดูความเนียนครับดูความเนียนครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปประกอบกันดูว่าเป็นอย่างไร
ครับ
จากการดูสภาพของสีนะฮะก็เหมือนสีเดิมโรงงานมากๆครับ โอเคฮะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปบินทดสอบกัน
หลังจากที่บินมาแล้วประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ผ่านนะครับ ไม่พองไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ
อ๋อเหมือนเดิม
เดี๋ยวต้องลองขึ้นอีกหนึ่งไฟนะครับ รอบนี้จะใช้เครื่องหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าลมเล็กลง
โอเค
สุดยอดครับ พาวเดอร์โค้ท ทางของชายครับฮาร์ดรอนสิบแปดจูฮู้
อื้อหือ เดี๋ยวขอดูท่อนะครับผม เนี่ยท่อยังนิ่งเหมือนเดิมเลยครับ
ยังนิ่งเหมือนเดิมแสดงว่าผ่านนะครับพี่
โอ้สุดยอดครับท่อ
ครับผม
ไม่มีเลยถ้าเกิดปกติทำสีธรรมดามา ไฟเดียวก็เห็นผลเลยใช่ไหมฮะไหม้หมด
ใช่แล้วครับ ผ่านครับ
โอเค
ขอนแก่นพาวเดอร์โค้ทครับเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
โอ้ อืม
ติดตามไปทำสีกันได้ครับ สุดยอดครับ
สำหรับภาพรวมการทำสีเซรามิคโค้ทถือว่าผ่านเลยครับ หากเพื่อนๆสนใจนะสามารถติดต่อทางเพจ Facebook ของทางร้านได้โดยตรง หรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ